13 สิงหาคม รองนายกพิชัยเผยว่าบอร์ด นบข.ชุดใหญ่เคาะแจกไร่ละ 1,000 บาท ข้าวนาปี-นาปรัง สูงสุด 10 ไร่ ใช้งบประมาณ 40,000 กว่าล้านบาทนะครับ เร่งชงให้ครม.อนุมัติ พร้อมระบุว่ารับช้าที่สุดภายในเดือนกันยายน 68 นี้ครับ ภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.ครั้งที่ 3/2568 โดยมีนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั่งเป็นประธานนะครับ ได้อนุมัติมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเปลือกนาปรัง ปีการผลิต 2568 และข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต 2568/2569 กรอบวงเงินรวมแล้ว 40,000 กว่าล้านบาท มีรายละเอียดดังนี้ครับ โครงการไร่ละ 1,000 บาทสำหรับนาปรังไม่เกิน 10 ไร่ จ่ายสูงสุดไม่เกิน 10,000 บาท ซึ่งมีเกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรแล้ว 850,000 ครัวเรือนด้วยกัน ใช้งบประมาณ 7,200 ล้านบาทครับ และโครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต 2568/2569 ไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 10 ไร่เช่นกัน จ่ายสูงสุดไม่เกิน 10,000 บาท ครอบคลุม 4,600,000 ครัวเรือน ใช้งบประมาณ 37,000 ล้านบาทครับ โดยรองนายกพิชัยบอกว่าข้าวนาปรังเราอนุมัติช่วยเหลือแต่มีเงื่อนไขนะครับ ไม่สนับสนุนให้ปลูกพันธุ์ที่ใช้ไม่ได้ และในพื้นที่ไม่ดีก็อยากให้ลดพื้นที่ปลูก เพราะเราจะให้เวลาปรับตัวในปีหน้าครับ และหากอยากปลูกพืชอย่างอื่น ให้ทำแผนเสนอมา ซึ่งก็หมายความว่าให้เงินช่วยเหลือไปแล้ว ในส่วนของข้าวนาปรังในปีนี้ 1,000 บาท ก็จะไม่มีการให้อีกแน่นอนนะครับ ซึ่งจะขอมติครม.เลยนะครับว่าไม่มีการให้แบบนี้อีกแน่นอนครับ สำหรับขั้นตอนหลังจากนี้นะครับจะมีการเสนอครม.เห็นชอบโครงการเพื่อดำเนินการจ่ายเงินต่อไปครับ โดยในส่วนของนาปรังจะให้ไปตรวจสอบความถูกต้องของรายชื่อที่ขึ้นทะเบียนไว้ และคาดว่าจะจ่ายเงินให้กับชาวนาได้อย่างช้านะครับภายในเดือนกันยายนนี้ ส่วนเงินช่วยเหลือนาปีจะได้ช้ากว่านั้นครับ คาดว่าจะเริ่มในช่วงปีงบประมาณ 2569 นู่นเลยนะครับ โดยจะต้องรอรอบการผลิตนาปี รวมถึงมีการแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรครับ โดยนายพิชัยย้ำว่าเราจะใช้งบประมาณจากมาตรา 28 ภายใต้พรบวินัยการเงินการคลัง โดยให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนั้นออกให้ก่อนครับ และรัฐบาลก็จะทยอยออกให้ตามหลัง ขณะนี้มีกรอบวงเงินที่เพียงพอแล้วครับ ต่อจากนี้นะครับก็รอครม.อนุมัติออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ ทั้งเงินช่วยชาวนาปีและนาปรังครับ